สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 เมื่อวานเราเรียนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่กำหนดด้านและกำหนดมุมมาแล้วนะคะ คราวนี้เราเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ ต่อเลย ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมดูยังไง ตรงไหนคือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม พิจารณาการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้รูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยด้านทุกด้านยาวไม่เท่ากันนะคะ มุมทุกมุมไม่เท่ากัน คือคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมด้าน รูปนี้คือสามเหลี่ยมด้าน สามเหลี่ยมอะไรคะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าใช่ไหมคะ มุมไม่เท่าด้านแต่ละด้านไม่เท่ากันนะคะเราสามารถหาความยาวรอบรูปก็คือหาตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้หาให้ได้นะคะ หายังไงนะคะโดยการนำความยาวของแต่ละด้านมารวมกัน ซึ่งสามเหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสามเหลี่ยม CAD ใช่ไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าบอกแล้วเมื่อกี้นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกัน เวลาบวกทศนิยม เวลาบวกนะคะ อันนี้ 3.5 ตัวนี้ไม่มีทศนิยมก็คือ 3 มันอยู่หลักไหนให้นักเรียนบวกดีๆนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ มันก็คือตัวนี้ 3 ไม่มีจุดทศนิยมก็คือจุด 0 จุด 0 ก็คือเป็น 5 เป็น 10 แต่ครูว่านักเรียนบางคนจะบวกแบบนี้ 3.5 3 4 ใช่ไหมคะ แบบนี้ไม่ถูกนะคะ วางให้ตรงหลักส่วน 10 กับหลักหน่วยนะคะ นักเรียนดูหลักดีๆนะคะ การบวกทศนิยมนะคะ ผลบวกของความยาวดูนะคะ ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยม เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ ต้องบวกทุกด้านก็คือความยาวของรูปสามเหลี่ยม ต่อไป ความยาวของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ถ้ายาวเท่ากัน มุมทุกมุมก็ต้องเท่ากัน รูปนี้คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ก็คือหาความยาวได้ก็คือเอาด้านทั้ง3ด้านมารวมกันอันนี้ถ้าเป็นจุดทศนิยมแบบนี้ไม่เป็นห่วง นักเรียนสามารถบวกได้ถูกต้องก็คือได้ 9.6 นะคะ รูปต่อไป หาความยาวรูปนี้ ด้านนี้ยาว 3 ด้านนี้ยาว 3 ด้านนี้ยาว 5.3 ถ้าพิจารณาของด้าน ด้านเท่ากัน2ด้านคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้นะคะ ก็คือเอาทั้ง3ด้านมาบวกกันก็คือได้เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เอาก็ตรวจสอบความรู้ช่วยตอบครูหน่อยเอาอันนี้ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะด้านทุกด้านยาวไม่เท่ากันคือสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่านะคะหาความยาวรอบรูปเลยการเอาทั้ง3ตัวนี้มาบวกกัน ไปแบบเร็วๆเลยอันนี้ก็หน้าจั่วเพราะด้านเท่ากัน2ด้านใช่ไหมคะก็คือเอา 5.6 บวก 5.6 และก็บวก 4.1 สามารถหาคำตอบได้แล้วนะคะเอาข้อถัดไป ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากันนะคะเขาไม่เขียนมานักเรียนต้องรู้เลยว่าด้านนี้จะต้องยาว 3.5 เซนติเมตรเหมือนกัน นะคะก็คือเอาทั้ง3ด้านนี้มารวมกันจะได้เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม DUN นะคะข้อถัดไป รูปนี้ก็เหมือนกันถ้าสัญลักษณ์นี้เห็นไหม2ขีดเพราะฉะนั้นรูปนี้ด้านนี้กับด้านนี้ต้องมีขนาดความยาวเท่ากันด้านนี้ 3.9 ด้านนี้ก็ต้องเป็น 3.9 ถ้า 3.9 รูปนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้านเท่ากัน2ด้านนะคะ ต่อไป ครูให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้า 22 กับหน้า 23 หน้า 22 ก็คือให้นักเรียนเอาตัวเลขทั้ง 3 ตัวมาบวกกันแล้วก็ใส่นะคะอย่าลืมหน่วยด้วยนะคะให้นักเรียนทำเองข้อนี้นะคะในหน้า 22 จะมีทั้งหมด 8 ข้อและในหน้า 23 จะมี 5 ข้อครูยกตัวอย่างข้อ 4 รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้าน รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้าน 4.9 เซนติเมตรกับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปแรก เราวาดให้ดูเลยนักเรียนจะจำง่ายๆก็คือเรียนวาดเลยเขาบอกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าถ้าด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะได้ 4.9 เขาบอกว่า ถ้ากับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานยาว 3 สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานมันจะเท่ากัน ยาว 3 และด้านประกอบมุมยอด 5.2 สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเพราะฉะนั้นด้านเท่ากัน 2 ด้านรูปใดมีความยาวรอบรูปยาวกว่าและยาวกว่าเท่าไหร่นะคะก็คือเอา 4.9 บวก 4.9 4.9 ได้เท่าไหร่ แล้วก็ 5.2 บวก 5.2 บวก 3 ได้เท่าไหร่แล้วเอามาลบกันแล้วนักเรียนคิดเองว่ารูปไหน จะมีความยาวมากกว่านะคะเอาข้อ 5 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตร สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากมีความยาวรอบรูปเขาบอกว่า 12 เซนติเมตร สามเหลี่ยมมุมฉากนะด้านตรงข้าม ยาวตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ยาว 5และความยาวของด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้านเป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 1 เซนติเมตร คราวนี้ 12 เท่ากับ 5 ตรงนี้ก็ได้ 12 เท่ากับ 5 บวก เขาบอกว่าห่างกัน1เซนติเมตร ถ้าครูบอกว่า 4 กับ 3 เห็นไหมแบบนี้ก็คือห่างกัน1เซนติเมตรและนักเรียนรวมกัน ได้ไหม5บวก4 9 9บวก3เป็น 12 นี่คือยกตัวอย่าง ข้อนี้ทำได้เลยครูยกตัวอย่างถูกเป๊ะเลยหน้าครูน่าจะเอาจากอื่น นะคะให้นักเรียนทำ2หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ